ชุมทางดาวทอง
โอ้สวัสดีครับอาเป็ดครับ สวัสดีครับอโนตครับผม พี่หม่ำครับผม พี่บอลนะครับผม พี่นุ้ย พี่แจ๊ด พี่ตั๊ก พี่เน่ง แล้วก็นักคอมนะครับผม โอ้โห นี่คือศิลปินตลกที่มาร่วมงานบวงสรวงบรรพชนตลกในวันนี้นะครับ แล้วเขาตอนเย็นเขาจะขึ้นคอนเสิร์ตบนเวทีกันด้วยนะครับผม ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันสักหน่อยดีไหมครับผม แต่ตอนนี้คนที่เข้ารอบชุมทางเสียงฮาผลพร้อมอยู่แล้วไปดูกันเลย มากันเลยดีกว่าสำหรับตลกเสียงดีที่ผ่านเข้ารอบ สิบสอง คนแรกได้แก่ ทองก้อนนานาชาติโปรยซุปเปอร์โจกจอร์จเชิญยิ้ม นุจลียอกหย่อยนาเช้าสามสลึงเชิญยิ้มส้มแป้นเชิญยิ้ม ก้าวอยุธยา จืดเสียงเหน่อป๋องห้าดาว อ้อยไฮเทค บิ๊กบอยเชิญยิ้ม ชาติเหี่ยวฟ้า นี่แค่ สิบสอง คนแรก อาทิตย์หน้า สิบสอง คนสุดท้ายจะเป็นใคร บนเวทีจะมันแค่ไหน อาทิตย์หน้าอย่าพลาดกันเชียวล่ะ และสำหรับการออดิชั่นที่วัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมในวันนี้สำหรับซีซั่นชุมทางเสียงฮาเราต้องขอขอบคุณครับผมบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัดครับ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองครับผมเนเจอร์กิฟต์ Black Coffee และที่ขาดไม่ได้ครับผมลิขสิทธิ์เพลงในการออดิชั่นทั้งหมดนะครับจากบริษัท เอส เอส เค Publishing จำกัดครับผมบริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัดโดยคุณสามารถทองขาวครับ ลิขสิทธิ์เพลงจากคุณสลักจิตดวงจันทร์ลิขสิทธิ์เพลงจากคุณสุดยอดบุญทูบและลิขสิทธิ์เพลงจากค่ายเพลงไผ่ร้อยกอโดยคุณอาพยับคำพันธ์ครับผมขอบคุณมากๆและขอขอบคุณครับบริษัท Six Sense Magical จำกัดบริษัท วี ซี Screen แอล อี ดี จำกัดบริษัท Soundwave Organizer จำกัดครับและบริษัทนพพรโปรโมชั่นแอนด์พิกเจอร์และพี่ใหญ่ของพวกเราครับผมคุณอาพนมนพพรครับผม ทั้งนี้ต้องขอขอบคุณครับกรรมการที่มาตัดสินในวันนี้ทุกท่านนะครับมากันโหหลายท่านมากเลยเรามีกระเช้าของขวัญจากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองมามอบให้ครับผมท่านแรกครับคุณกี้ขอนแก่นครับ ท่านที่สองครับคุณสามารถทองขาวครับ ท่านต่อไปครับคุณสลักจิตดวงจันทร์ ท่านต่อไปครับผมคุณอาสุดยอดบุญทูบ คุณทองเปียซุปเปอร์โจ๊กครับ และคุณดากี้ขี้เมาครับผม และคุณสมบัติเมืองอุบลครับ สนับสนุนโดยบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัด ผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวตาฉลากทองและตาแม่ครัวฉลากทอง
มาถึงช่วงแจ็คพอตดาวทองคนชนะเลิศในซีซั่นชุมทางเสียงฮา
ครับ
จะมีโอกาสได้มาเลือกแผ่นป้ายสิบแผ่นป้ายเรียงด้านหลังนี้แล้วก็ทายเองแหละครับว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าทายถูกหมดทุกป้ายไม่เจอเลขซ้ำไม่เจอโจ๊กเกอร์รับไปทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทจากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง
ค่ะ หนึ่งล้านบาท ค่ะ
มาดูแผ่นป้ายกันนะคะสำหรับแผ่นป้ายแรกค่ะ
ครับ
จากบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัดค่ะ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทอง ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง Garnier Light Complete Booster Serum เจเล่วิตามินผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว
อืม ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทอง ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง และผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวค่ะ
เอาละค่ะหมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชมคะแล้วพบเจอกันใหม่นะคะ สัปดาห์หน้ากับรายการวาไรตี้ลูกทุ่งมาตรฐานทางช่อง เจ็ด เอช ดี
กดสามห้า
กดสามห้า
ในรายการ
ชุมทางดาวทอง สวัสดีครับ
ชุมทางดาวทองสวัสดีค่ะ
ชุมทางดาวทอง